สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการเรื่องนี้คิดไง อย่างที่บอกทุกครั้งเราก็จะหาหัวข้อที่เรามาพูดคุยกัน
ค่ะ
เพื่อที่จะเชิญชวนให้คุณคิดตามเรา แต่ในเวลาเดียวกันเราก็เชิญชวนให้คุณคิดต่างจากเรา หรือว่าคิดมุมอื่นๆที่เราอาจจะคิดไม่ถึง เพื่อที่เราจะมาเรียนรู้จักกันและกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ดีใจมากเป็นผมสำหรับผมนะ
กลับมาอีกแล้ว
สำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็น EP พิเศษมากและดีใจที่ก๊อตมาวันนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
EP นี้เกี่ยวอะไรครับ
ก็ต่อเนื่องจาก 3 EP ที่ผ่านมานะคะ ที่เราพูดถึงเรื่องการละเมิด แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยทีมงานและทุกๆคนเลย ไปรวบรวมคำถามนะคะ ที่เกิดขึ้นในเพจหรือใน YouTube ทั้งหลายที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้ตามเพจหรือว่าดูใน YouTube เราก็เลยเอามาตรงนี้เพื่อให้พี่กิตเนี่ยได้อธิบายหรือว่าได้ตอบคำถามในมุมมองของพี่กิต นะคะ เพื่อให้เกิดการกระจ่างแจ้งต่างๆ <laughs> อะไรอย่างนี้ นั้นก็เริ่มเลยแล้วกัน
ครับเอาเลย
นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องกระบวนการอื่นๆที่พี่กิตอยากจะพูดด้วยนะคะ
ครับ
เรื่องของคำถามแรกนะคะ มีคนถามมาว่า อยากเข้าใจขอบเขตการล่วงละเมิดค่ะ เพราะส่วนตัวเมื่อได้ยินคำว่าล่วงละเมิดแล้วเนี่ย ก็จะนึกถึงเรื่องของการละเมิดทางเพศก่อน ที่จริงแล้วอะไรถือเป็นการละเมิดได้บ้างคะ
ผมว่าถ้าใน EP ก็มีแตะบ้างนะตรงนี้จริงๆคำว่าละเมิดอย่างที่ผมให้คำจำกัดความแบบง่ายๆก็คือมีคนคนหนึ่งส่วนใหญ่จะมีอำนาจจะมีอะไรต่างๆและมีกำลังที่เหนือกว่าอีกคนหนึ่งแล้วคนเนี้ยที่มีอำนาจหรือกำลังเหนือกว่าเขาจะมาใช้อีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
จะด้านไหนก็ตามใช้คนคนนี้เป็นเครื่องมือที่จะตอบสนองบางสิ่งอย่างของเขาเองของคนคนนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับผมนั่นคือการละเมิดเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็หมายความว่าการที่เขาใช้คนคนนี้คนคนนี้อาจจะไม่ได้ยินยอมสักเท่าไหร่ อันนี้อันแรกอันที่สองที่สำคัญคืออาจจะถูกหลอก
อืม
หรืออันที่สามที่จะวัดตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่ามันมีผลกระทบต่อคนคนนี้แค่ไหน
ผลกระทบในทางบวกหรือทางลบก็ได้
ทางลบส่วนใหญ่
อ๋อ
แล้วการละเมิดมันก็เลยมีหลายด้านที่เราเคยพูดถึงมันมีละเมิดทางกายใช่แต่ส่วนใหญ่คนจะพูดถึงละเมิดทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆมันมีทางกายด้วยทางอารมณ์ก็มีทางฝ่ายจิตวิญญาณก็มีด้วยนะ
อ
ตรงนี้
ืม
ซึ่งถ้าฝ่ายจิตวิญญาณนี่ในฐานะที่ผมอยู่ในคริสตจักรในโบสถ์ของคริสเตียนจริงๆทั่วโลกมีปัญหาอย่างนี้เยอะมากการละเมิดมันมีหลายๆด้าน
เช่นอะไรบ้างคะเรื่องจิตวิญญาณ
นะ จิตวิญญาณยกตัวอย่างนะครับเอาพูดถึงในโบสถ์แล้วกันโอเค
ค่ะ
ถ้าสมมุติโบสถ์นั้นอย่างที่บอกการละเมิดมันต้องมาจากคนที่เขามีอำนาจ
อืม
หรือว่ามีพลังและกำลังที่เหนือคนอื่น
อืม
แต่ในโบสถ์หลายครั้งที่ผมเคยเจอทั้งในเมืองนอกนะและในเมืองไทย
ค่ะ
การละเมิดฝ่ายจิตวิญญาณก็คือว่าหลายครั้งมันจะมาในรูปแบบนี้ก็คือว่าผู้นำเขาจะสอน
อืม
ว่าให้เชื่อฟังให้สมาชิกในโบสถ์แล้วคนที่มาโบสถ์ที่ไม่ใช่เป็นผู้นำต้องเชื่อฟังผู้นำเขาก็จะอ้างเหตุผลต่างๆอ้างเรียกว่าอะไรนะพระคัมภีร์ด้วยนะ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาเชื่อฟังเขาแต่คำถามที่ว่าบางครั้งการเชื่อฟังมันก็เป็นสิ่งดีใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งดีถูกต้องแต่ถ้าสมมติคุณเอาเหตุผลมาอ้างว่าคุณต้องเชื่อฟังเพราะผู้นำมีสิทธิพิเศษ มีอำนาจพิเศษมีอะไรที่อยู่เหนือคุณอย่างมาก
อือหือ
แล้วเสร็จแล้วคุณเอาการเชื่อฟังตรงนี้ มาใช้ผู้ตามหรือสมาชิกไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อืม
แล้วสุดท้ายคือตอบสนองความต้องการของผู้นำเอง
อืม
อะไรอย่างนี้
ซึ่งคนที่ตามเนี่ยจริงๆก็เหมือนยอมยินยอม
ส่วนหนึ่งคือยินยอมแต่ที่ผมบอกไว้นะครับ การละเมิดหลายครั้งมันเกิดจากว่าไอ้คนที่มีอำนาจอ่ะเขาไปสร้างความไว้วางใจ
ค่ะ
ทำให้คนที่ถูกละเมิดนั้นอ่ะเขาเริ่มจากการไว้วางใจ
ค่ะ
คนนั้นก่อน
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วคนที่ละเมิดเขาก็เลยใช้ผลประโยชน์จากการไว้วางใจนี้ไปใช้คนคนนี้จะด้วยวิธีทางต่างๆอะไรก็ตามเพื่อจะมาตอบสนองความต้องการของเขาเอง
อืม ตรงนี้มันเหมือนเป็นการละเมิดโดยจิตวิญญาณยังไงคะ
จิตวิญญาณเพราะว่าเขาอ้างพระเจ้า
อ๋อ ซึ่งตรงนี้ก็หมายถึงว่า
<laughs> หรือว่าอ้างจากพระคัมภีร์ก็ได้
ในความเชื่อต่างๆก็กระบวนการนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดเหมือนกัน
ใช่เพราะสำหรับผมก็คือสุดท้ายคุณใช้เขาอะ
อืม อืม
เพื่อมาตอบสนองความต้องการของคุณเอง
อืม
คุณไม่ได้ให้เขามีตัวตนของเขาขึ้นมา
ค่ะ
แต่คุณกลายเป็นใช้เขาผมใช้คำว่าใช้คุณเข้าใจปะ ใช้เขาในนามของพระเจ้าในนามของความเชื่อในนามของพระคัมภีร์ก็อะไรก็ว่าไป
ค่ะ
แต่มาตอบสนองความต้องการของคุณเอง ซึ่งในเมืองนอกก็เกิดขึ้นเยอะมากในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรนะครับเกิดขึ้นเยอะมากอย่างเช่นเขาหลอกสมาชิกทางด้านเพศหลอกสมาชิกทางด้านการเงิน หลอกสมาชิกหลายสิ่งหลายอย่างอะ
อืม
แต่สุดท้ายคือเพื่อประโยชน์ของเขาเอง
เราไปข้อสองเลยดีไหมคะ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณจริงๆมันก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเพราะ
ใช่
ขอโทษทีขอย้ำอีกนิดหน่อยเพราะว่าเอาเข้าจริงมันเกิดขึ้นเยอะไม่ใช่ในเมืองไทยอย่างเดียวในเมืองนอกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
เมืองนอกด้วยนะครับผมพูดถึงเมืองนอกที่แบบจะเป็นอเมริกาหรือเป็นที่ไหนที่ประเทศเราดูเหมือนว่าเขาพัฒนาในเรื่องความเชื่อในเรื่องต่างๆแต่ขอโทษทีเขาก็มีปัญหาเรื่อง
อืม
การละเมิดฝ่ายจิตวิญญาณเยอะเหมือนกัน
อืมตรงนี้นี่เองโอเคค่ะนั้นเราไปข้อ2 เลยนะ
ครับ ขอบคุณ
ข้อ2ก็คือเขาถามว่าการล่วงละเมิดคืออะไรใครคือผู้กำหนดว่าสิ่งนั้นคือการละเมิดหรือไม่ละเมิด
ว้าวคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีซึ่งผมรู้สึกนะจริงๆคนจำนวนเยอะมากเขามีคำถามนี้แต่เขาอาจจะไม่รู้จะตอบไง
ค่ะ
เพราะอย่างที่ใน EP หนึ่งเราบอกว่าหลายครั้งเราคนที่ถูกละเมิดเขาไม่ได้ออกมาพูดหรือไม่ได้ออกมาขอความช่วยเหลือส่วนหนึ่งเหตุผลอันหนึ่งแค่นี้แหละเขาไม่รู้ว่าตัวเองถูกละเมิดหรือเปล่า
อือหือ บางครั้งเขาคิดว่ามันเอ๊ะมันเล็กน้อยหรือเปล่า
ถูกต้องบางทีเขาคิดว่าเล็กน้อยหรือเปล่า
อืม
ซึ่งหลายครั้งมันผสมกับปัญหาของสังคมด้วย
ค่ะ
อย่างที่เราเคยพูดไว้ว่าบางครั้งในสังคมหรือว่าในสังคมไทยบางครั้งก็เป็นอย่างนี้ผู้ใหญ่ไม่เคยผิด ผู้ใหญ่ทำอะไรกับเด็กมันโอเค
อืม
บางทีผู้ใหญ่ทำนิดทำหน่อยบางทีเขาก็บอกอ๋อก็เอ็นดูหรืออะไรก็ว่าไป แต่บางครั้งคุณถามเขาหรือยัง <laughs> ว่าเขารู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นคำว่าละเมิดบางทีเรามันจะวัดกันตรงไหนสำหรับผมมันวัดกันตรงที่ว่าคุณต้องกล้าถามตัวเองคุณรู้สึกยังไงอันแรกคุณรู้สึกว่าคำว่าละเมิดแปลว่าอะไรคำว่าละเมิดหมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาข้ามขอบเขตเหมือนกับชีวิตเรามันมีรั้วเข้าใจป่ะเขาข้ามรั้วโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตคุณ
อืม อืม
โดยที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้หรือว่าปฏิเสธหรือว่าทำอะไรได้แต่เขาเข้ามาในขอบเขตชีวิตของคุณแล้วก็ทำอะไรกับคุณตรงนั้น ตรงนั้นเป็นจุดวัดอันหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่บางครั้งมันยากมากใช่เราไม่เคยถูกตั้งคำถามว่าเธอรู้สึกไงฉันรู้สึกยังไง
ค่ะ
อีกอันที่ผมว่าตัววัดที่สำคัญคือมันกระทบอะไรเรา แต่ตรงนี้มันก็ยากอีกหน่อยบางทีผลกระทบมันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเราจะเห็น
ใช่
มันต้องอีกระยะหนึ่งเราค่อยเห็นมัน
เช่นกรณีที่เมื่อกี้พี่กิตพูดเนาะว่าเขาก็ใช้ความไว้ใจความศรัทธาความเชื่อ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ซึ่งในช่วงแรกๆเราจะยังไม่รู้ตัวเหมือนกบ
ถูกต้อง
<laughs> เราจะยังไม่รู้ตัวจนกว่าเราจะเริ่มเอ้ยทำไมอยู่ดีๆเราหายไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าทำไมชีวิตฉันเป็นอย่างนี้วะ
ใช่ ซึ่งมันก็เกิดการควบคุมแล้วเราก็ให้พื้นที่นั้นไปแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว
<laughs> แล้วอีกอันหนึ่งอย่างที่บอกไว้คือว่าคนที่ถูกละเมิดเมื่อเป็นทาสแห่งความกลัว
อืม
เพราะเขาไว้ใจคนคนนั้น เขาก็เลยทำตามหรือว่ายอมให้คนนั้นทำแต่ถ้าเขาจะบอกไม่เอาไม่เอา
อืม
ไม่ได้เขาเหมือนกับปฏิเสธตรงนั้นไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาไว้วางใจเขาเริ่มมีคำถามแล้วไงเฮ้ยแล้วมันโอเคไหมอะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เพราะผมเคยเจอบางคนเนี่ยพอเขาเริ่มรู้ตัวว่าชักประหลาดประหลาดแล้ว
อืม
มันจริงเหรอแค่ตั้งคำถามเขายังรู้สึกกลัวเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเขาไม่เชื่อสิ่งเหล่านั้นเขาจะเชื่ออะไรล่ะ
จริงค่ะ จริงๆถ้าในสังคมส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เราไว้ใจเนี่ยบางครั้งเนี่ยในบางกรณีเนี่ยไม่ค่อยมีเหตุผลด้วยซ้ำในการร้องขอบางอย่างที่ต้องการละเมิดจากเราแต่เราไม่รู้ตัวเนาะแล้วเราก็ความไว้วางใจเราจะแบบไม่จริงหรอกนะ
ถูกต้อง
มันเลยเกิดขึ้น
ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราควรจะยังไงคะปฏิเสธเลยไหม
โอ้โห
แบบ
เห็นใจนะ
ถ้าเกิดเรารู้สึกตังหงิดตังหงิดขึ้นมาอย่างเงี้ย
เห็นใจ
ใช่ไหมเพราะว่าคนที่เป็นผู้กระทำจะอยู่เหนือมีอำนาจเหนือเราเสมอ
เห็นใจมาก ถูกต้อง ใช่เสมอเลย
อืม
แล้วพอสิ่งที่เราไว้วางใจถ้าสมมติเราปฏิเสธเรากำลังไม่ใช่แค่ปฏิเสธคนคนนั้นหรือว่าปฏิเสธเหตุการณ์ที่เขาละเมิดเราอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เรากำลังปฏิเสธว่าสิ่งที่เราเคยไว้วางใจมันยังไงกันนะในอดีตผมเคยช่วยเหลือทีมงานผมช่วยเหลือคนที่เคยถูกละเมิดทางฝ่ายจิตวิญญาณ แรกๆนะยากมากสำหรับพวกเขาเลยเพราะเขาจะกลัวมากแล้วเขาจะมีคำถามอ้าวแล้วที่ผ่านมาที่ฉันไว้วางใจที่ฉันเชื่อ
ค่ะ อืม
มันคืออะไรกันนะ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเขาทุ่มจริงๆเลยกับสิ่งที่เขาไว้วางใจคนคนนั้นหรือว่าคนกลุ่มนั้นแล้วเขาทุ่มทั้งชีวิตทุ่มทั้งแรงกายแรงใจเวลาอะไรต่างๆแต่มาถึงจุดหนึ่งอ้าวเขาจะตอบตัวเองยังไงซึ่งมันน่ากลัวมาก
ค่ะ อืม นั้นคำถามที่ว่าใครเป็นผู้กำหนดเรื่องของการละเมิดว่าอันนั้นคือใช่หรือไม่ใช่ก็คือตัวเรา คนที่ถูกกระทำใช่ไหมคะ
ส่วนหนึ่ง ใช่คุณต้องกล้าถามตัวเองอย่างที่ผมบอก มันกระทบอะไรคุณ ซึ่งมันไม่ง่าย
กว่าจะรู้สึกว่าเราต้องถามตัวเองมันต้องเกิดความรู้สึกไหนก่อนพี่แบบเอ๊ะแปลกๆหรืออะไรยังไงหรือปะ
มันเศร้านะบางทีพอคุณถามตรงนี้ผมบางทีผมเองก็รู้สึกเศร้าๆเพราะว่าผมเคยเจอบางคนนี่เขาอยู่ในตรงนั้นเป็นนานมากเลย
<laughs> ค่ะ ใช่
นานมากเลย
กว่าเราจะตั้งคำถามนั้นได้มันต้องเกิดการสูญเสียหรือว่าการเกิดเหตุที่ทำให้รู้อ้าวเราถูกกระทำแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
หรือไม่ก็อีกอันหนึ่งจะมีเขาเรียกว่าสำหรับผมมีวีรบุรุษหรือวีรสตรี คนที่ถูกละเมิดคนอื่นอยู่ดีกล้าพูดออกมา
อืม
พอพูดออกมาปุ๊บคนอื่นเฮ้ย
โดนเหรออ้าวฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว ฉันด้วยอ้าวเฮ้ย
คุ้นๆเลยอะ <laughs> เหมือนคดีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยที่เงียบไปแล้ว
ใกล้ๆนี้
<laughs> เงียบไปเฉยเลยอะไรอย่างงี้เนาะ
ซึ่งใกล้ๆนี้ที่เมืองนอกก็มีโบสถ์ใหญ่โบสถ์หนึ่งที่ในต่างประเทศที่ออสเตรเลีย ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
มีคนหนึ่งกล้าออกมาเอ้าออกที่เหลือมากันใหญ่เลย
อืม
บางครั้งเราอาจจะต้องรอคอยวีรบุรุษหรือวีรสตรีคนหนึ่งแค่คนเดียวเองบางทีแค่คนเดียวเอง
อืม
แต่ทำให้ผมรู้สึกว่าอะไรเปล่าคุณเอาเข้าจริงนะมนุษย์เราถ้ามีอำนาจเยอะเกินไปผมว่ามนุษย์เราจัดการกับอำนาจนั้นไม่ได้นะถ้าเราให้อำนาจกับใครคนหนึ่งเยอะไป
เราจะไปข้อที่สามกันเลยนะ <laughs> ไม่งั้นเราจะต้องร้องเพลงแน่ ข้อที่สามก็คือว่ามันมีไหมคะว่าการละเมิดที่ดูเล็กน้อยมากจนเราคิดไม่ถึงว่าคือการละเมิดแต่จริงๆก็คือการละเมิด
มี
อืม
เพราะบางครั้งในสังคมนั้นยกตัวอย่างสังคมนั้นเขาบอกว่ามันโอเคแม่ เล็กๆน้อยๆความคิดของสังคมทั่วๆไปบางทีที่เขาไม่เข้าใจละเมิดเป็นยังไง
อืม อืม
แล้วเขาไม่ละเอียดอ่อนก็ว่าแหมเรื่องเล็กๆน้อยๆผ่านไปแล้วช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปอะไรมากยกตัวอย่างหรือว่าบางทีเขาก็ในสังคมนั้นเขาบอกแหมผู้ใหญ่ก็เอ็นดูอย่าไปอะไรมากโถ
อืม ค่ะ อ๋อ อืมใช่เพราะว่ามันก็อาจจะนำพาไปสู่การละเมิดที่มากขึ้น
แต่ก็
ในที่สุด
ถูกต้อง มันเหมือนกับถ้าเล็กน้อยมันโอเค
อืม
อ้าว ได้ใจสิวะ
ค่ะคือก็มีตอนเด็กๆที่แบบ เราเดินตามถนนเลยนะคะแล้วก็มีใครก็ไม่รู้เป็นผู้ชายเนี่ยก็ยังเด็กอยู่เลยประมาณ
อืม อืม
ไม่ถึง10 ขวบดิเดินมาแล้วก็เชยคางเราเฉยเลย
อืม
ไปไหนจ้ะหนู
อืม
ซึ่งเราอ่ะเดินอยู่กับญาติเราด้วยก็ไม่เห็นเขาพูดอะไรพอเขาไม่พูดอะไรเนี่ย แต่เราเนี่ย
เรารู้สึก
ขนาดตอนนั้นเราเป็นเด็กเรายังแบบ
เออ
อยู่ดีๆก็เดินมาเชยคางเราได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอผู้ใหญ่เขาไม่รู้เขาไม่ทำอะไร
ไม่ ไม่ทำอะไรเออ
เราก็ อ๋อเหรอแบบ ทำได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ติดอยู่ในใจตอนนั้นเราอาจจะบอกไม่ได้ว่านี่คือเรารู้สึกว่าถูกละเมิดยังไม่ได้ไปจนถึงเรื่องใดๆก็ตามแต่มันก็คือ
แต่มันคือการละเมิด
มันคือ ริมถนนที่เราก็โดนใครมาเชยคางเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันแต่ในที่สุดมันก็ทำให้เห็นว่าแล้วถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ตรงนั้นหรือในที่ละโหฐานน่ะ
ถูกต้อง
คนคนนี้จะทำอะไรได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตรงนี้มันก็อีกถามกันด้วยขนาดมีคนอยู่เขายังอยู่ดีมา แตะเนื้อต้องตัวเราเอาใช้คำนี้
ใช่ ใช่
แล้วสำหรับเด็กคนนั้นเขาจะรู้สึกยังไงล่ะ
อืม
มันเหมือนกับว่าอ้าวฉันไม่มีสิทธิ์อะไรกับร่างกายฉันเลยเหรอ
อืม
เห็นหรือยัง
ใช่แล้วมันทำให้กลับไปคิดนะคะวันที่พี่บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการดูแล ของครอบครัวด้วยว่าเราก็มองเห็นว่าเอาแล้วโดนอย่างเงี้ยได้ด้วยเหรอคือก็ไม่มีใครรู้สึกว่ามันไม่โอเคบางครั้งมันก็เลยทำให้เส้นของการแบบปกป้องตัวเองของเราก็จะมีน้อยลงเราก็ไม่รู้ว่าต้องแค่ไหนมันถึงจะเรียกว่าไม่ได้ แล้วอย่างแต่ก่อนนี้เมื่อไม่นานที่มีลูกสาวของโปรดิวเซอร์เพลงที่ครอบครัวเขาถ่ายกันแล้วก็บอกว่าคุณพ่อทำอย่างนี้ไม่ได้นี่มันดู แบบเหมือนเป็นการละเมิดสิทธิ์เด็กอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ก็ว่าจริงคือก็ไม่ตัดสินคุณพ่อเขานะคะแต่รู้สึกว่าการที่คนลุกขึ้นมาแบบซีเรียสแบบว่าเรื่องแบบเนี้ยแล้วมันทำให้ครอบครัวเองก็ต้องระวังขึ้นซึ่งก็เชื่อว่าเขาคงไม่ได้เจตนาเขาในครอบครัวเองเขาก็คงเล่นกันแบบนั้นแต่พอมันเผยแพร่ออกมาแล้วมีคนรู้สึกว่ามันต้องปกป้องเด็กนะอันนี้ก็ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน
อืม โอ้แน่นอนครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่อย่างที่ผมเห็นด้วยคือเราไม่ได้มาว่าคุณพ่ออะไรไม่ใช่
ใช่
จะเอาเหตุการณ์ของที่ก็บอกว่าอยู่ดีมาจับคางเราอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกจริงๆเราชีวิตเราแต่ละคนมันเหมือนกับมีรั้วที่เราสร้างขึ้นมาขอบเขตของเราแต่วันนั้นเกิดอะไรขึ้นมีคนอยู่ดีที่เราไม่รู้จักปุ๊บทะลุรั้วนั้นมา
ใช่ ค่ะ ใช่
ถึงเนื้อถึงตัวเราเลยเอานั่นมันแปลว่าอะไรนะจ๊ะแล้วขนาดที่คนที่ควรจะปกป้องเราไม่ได้มา
ใช่ ใช่ค่ะ
มีจุดยืนไม่ได้มาพูดอะไรไม่ได้มาพูดง่ายเอาสร้างรั้วกลับมาให้เรา
อืม
มันแปลว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเขาแตะคางได้วันหลังเขาจะแตะอย่างอื่นได้ไหม
ใช่
เพราะแต่ละคนเรามีขอบเขตของเราอะคุณแต่ถ้าสมมติมีใครอยู่ดีทะลุขอบเขตนั้นมาแตะบางอย่างในเราอะคุณไม่ใช่แค่ร่างกายอย่างเดียว
อืม
แม้กระทั่งความเชื่อจิตใจของเราต่างๆแล้วไปใช้เราเหมือนกับในวันนั้นแบบใช้เขาแตะเรา เพื่อใช้อะไรใช้เราอะเพื่อตอบสนองบางอย่างของเขาอย่างนี้
อืม ใช่ค่ะ
นั่นคือการละเมิดแต่กลับมาที่คำถามมันเล็กๆน้อยๆไหมวัดกันตรงไหนคุณ
อืม ใช่ นั่นน่ะสิ
วัดกันตรงไหน
<laughs> ใช่สงสัยมากเพราะวันนั้นทุกคนทำเหมือนมันเป็นเรื่องเล็กน้อย
แต่ตรงนี้คุณสังเกตไหมคนที่บอกเล็กน้อยส่วนใหญ่คือพวกไหนรู้ป่ะ
อืม พวกไหนคะ
พวกที่ไม่ได้โดนไง
<laughs> จริงจริงมากเลย
<laughs> พวกที่ไม่ได้โดนไง
<laughs> ใช่
หรือว่าเป็นพวกที่กระทำ
อืม
หรือเป็นพวกที่เขามีอำนาจมีอะไรต่างๆอยู่แล้ว
ใช่แล้วเขาก็จะบอกกับผู้ที่ถูกกระทำว่ามันไม่มีอะไรหรอก
ถูกต้อง
อืม
แต่คนที่ถูกกระทำล่ะรู้สึกไง
เป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> เติบโตมาเป็นอย่างนี้เลย
<laughs> มันก็เลยว่าบางทีคำว่าเล็กน้อยเราต้องระวังนะ
อย่างนี้ อืม
เราอย่าไปสรุปเร็วไป
ค่ะ
เราต้องช่วยคนคนนั้นที่ถูกกระทำช่วยเขาก่อนด้วยนะ
ค่ะ
บางทีเขาอาจจะเร็วมากที่บอกอ๋อเล็กน้อยเหมือนกันแต่จริงๆเขาอาจจะมากกว่าเล็กน้อยนะผลกระทบ
อืม
เพราะว่าบางทีเขาก็ไม่มีเสรีภาพที่แสดงบอกมันไม่เล็กน้อยเขาอาจจะไม่มีเสรีภาพตรงนี้เขาจะเพราะว่าคนรอบข้างบอกก็เล็กน้อยที่อยู่ดีฉันจะตะโกนออกมาว่ามันไม่เล็กน้อยมันก็น่ากลัวมากนะ
อืมไม่โอเคเลยอะไรแบบนี้ จริง
เข้าใจปะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กณ ตรงนั้นเนาะไม่ได้หมายความว่าเป็นเด็กจริงๆนะแต่หมาย็
เราเป นคนกลุ่มน้อย
คนใช่
อย่าลืมเด็กคนที่ละเมิดเราส่วนใหญ่เป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรา เครือข่ายเขาล่ะอิทธิพลของเขาล่ะเพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่าเล็กน้อยให้เราละเอียดอ่อนให้เราใส่ใจ
ค่ะ
ให้เราถามคนคนนั้น
อือฮึ
แล้วให้เราใช้เวลาดูคนคนนั้นด้วย
ค่ะ
มันน่ากลัวครับ
คำถามต่อไปนะคะก็คือว่าการบูลลี่เนี่ยที่เราชอบพูดถึงมันบ่อยๆเนี่ยมันคือการละเมิดไหมคะพี่
ครับ สำหรับผมเป็น
อืม
<laughs> เอาอีกแล้วผมอาจจะมั่วหรือว่าเวอร์ไปหรือเปล่าไม่รู้แต่สำหรับผมมันเป็นเพราะว่าคำว่าบูลลี่คืออะไรก็คือมีอีกฝ่ายหนึ่งคล้ายๆอีกแล้วอีกฝ่ายนึงที่เขามีอำนาจ
อ่าฮะ อืม
หรือมีกำลังเยอะกว่าคุณสังเกตยกตัวอย่างในโรงเรียน หนึ่งอาจจะเป็นหมู่คน
อืม
ไม่ใช่คนเดียวมาบูลลี่อีกคนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนหลายๆคนรวมกันบูลลี่คนนี้บูลลี่คนนู้นมันมี
รวมกันเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจเหนือกว่าอืม
ไม่ใช่แค่อำนาจมีพลังเหนือกว่าด้วย แล้วก็ไป
ใครเอ่ยไม่เข้าพวกอะไร
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาข่มขู่เขาบ้างมาอะไรเขาบ้างเขาว่าบูลลี่มันเหมือนกับอะไรอ่ะอย่างที่ผมบอกรั้วขอบเขตของเราเขาไม่สนเลยมึงขอบเขตอะไรปังเข้าไปเลย
<laughs> โดน อืมอืม อืมอืม
โพรงเข้าไปเลย
ค่ะ
แล้วก็จัดการเขา เรื่องมันน่ากลัว
อืม
น่ากลัวมากคุณสังเกตไหมมีข่าวเยอะไม่ใช่แค่เมืองไทยเมืองนอกก็ยังมีเลยเด็กบางคนมันบูลลี่จนแล้วที่บ้านไม่เข้าใจที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย
อืม
เข้มแข็งไง
อืม
มันไม่ช่วยอ่ะ
ค่ะ
มันต้องช่วยเขาเข้าใจว่าเขาเกิดอะไรขึ้น
อือหือ
ตรงนี้บางข่าวมันฟังแล้วมันเศร้าสลดนะเด็กบางคนโดนบูลลี่จนฆ่าตัวตายอะคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่ามันไม่ละเมิดผมว่ามันยากนะ
ตรงนี้มันน่าจะเป็นเรื่องของการหมายถึงถ้าไม่ใช่การทำร้ายร่างกายมันเป็นเรื่องจิตใจเนอะ
มันมีละเมิดทางด้านฝ่ายเรียกว่าอะไรมีฝ่ายจิตวิญญาณแต่มันก็มีฝ่ายเรื่องอารมณ์ด้วยนะ
อืม
เห็นไหมแต่อย่างที่เราเคยคุยไว้ผลกระทบมันไม่ใช่แค่ด่านแรกที่เราถูกละเมิดมันมีอย่างอื่นอีกที่มันมีผลกระทบที่ยาวนานและลึกกว่าอีกก็คือส่วนใหญ่คือทางด้านจิตใจและอารมณ์
อืม อืม ค่ะ นั้นข้อที่4เลยนะคะ
ครับ
บางคนที่ถูกละเมิดจะทำให้ตัวตนเขาสูญเสียไปเนี่ยแต่เขาคิดว่าเขาเกิดมาเป็นอย่างนี้ถูกสร้างมาให้เป็นแบบนี้ อันนี้เราจะสามารถช่วยที่จะทำให้เขาคิดถูกต้อง <laughs> เขาคิดผิดไหมก็ไม่น่าจะเนาะ
ผมก็ไม่อยากมาสรุปไม่อยากมาพิพากษาใคร
นึกออกไหมคะ อ่า
แต่สำหรับผมนี่ขอโฆษณานิดหน่อย EP ต่อไปเราจะพูดถึงว่าอดีตมันมีอิทธิพลต่อเราปัจจุบัน
อืม ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่าแล้วปัจจุบันที่เราเป็นถ้ามันเป็นผลจากอดีตแสดงว่ามันก็มีหลายอย่างที่เป็นผลจากอดีตที่ไม่ดี
อืม
แล้วมันก็มีผลที่ไม่ดีต่อเราในปัจจุบันแล้วเราจะบอกว่า
เกิดมาเป็นอย่างนี้
<laughs> นั่นคือฉัน
โอ้ยเหมือนโดนดุอะไรสักอย่างค่ะ
นั่นคือฉัน
ค่ะ
หรือบางทีเราอ้างว่า พระเจ้าสร้างเราเป็นอย่างนี้
เราถูกสาปอะไรแบบนี้
ก็จะยังไงก็ตาม
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้เถียงว่าในชีวิตของเราพระเจ้าอาจจะแทรกแซงเข้ามาบ้างแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีหลายอย่าง
อืม
มันเป็นผลของอดีตทั้งดีทั้งเลว ทั้งที่เราอยากอาจจะยังไม่เข้าใจ
อืม อืม
มันอยู่ตรงนี้ในปัจจุบันเพราะเราจะสรุปง่ายๆอย่างนั้นผมว่าว้าว มันก็น่าเห็นใจนะ
อืม
ถ้าสมมุติคุณได้รับผลลัพธ์ที่เลวๆจากเหตุการณ์เลวๆในอดีตแล้วคุณบอกฉันถูกสร้างมาอย่างนี้
อืม
แล้วคุณก็ไม่
เหมือนก็ต้องยอมรับว่าชีวิตเราก็จะเจอแต่เรื่องแบบนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณก็ไม่มีวันเปลี่ยนสิครับ
อืม
แต่ในพระคัมภีร์บอกว่าอะไรพระคัมภีร์บอกว่าเราต้องเปลี่ยนจากพระสิริหนึ่งไปพระอิสิริหนึ่งเราถูกสร้างสาวกคำว่าสร้างไปแล้วมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าคุณสรุปอย่างนี้ไปแล้วคุณจะเปลี่ยนอะไร
เรามีบทสรุปยังไงที่ผ่านมาเนี่ยพี่กิตได้พูดถึงเรื่องของกระบวนการการเยียวยาที่พี่กิตบอกว่าเอ้ยมันช่วยเราได้นู่นนี้เนี่ยคือสามารถอธิบายต่อขยายใจความได้ไหมคะ
ได้อันแรกเราต้องยอมรับเรามีปัญหาอันที่สองขอความช่วยเหลืออันที่สามหวังว่าเรามีชุมชนที่จะช่วยเรา ในขบวนการนี้แต่ขบวนการนี้ส่วนใหญ่ก็คือนะครับเราก็ต้องกลับไปอดีตคำว่ากลับไปอดีตเราไม่สามารถกลับไปจริงๆจังๆแต่เราต้องกลับไปทางด้านอารมณ์ทางด้านความรู้สึกทางด้านความจำกลับไปอดีตในเหตุการณ์นั้น
อืม อืม
แล้วดูซิว่าแล้วเข้าใจเหตุการณ์นั้นว่ามันมีผลกระทบอะไรต่อเรา แล้วมันยังมีความหลงเหลืออะไรที่ยังกระทบเราอยู่ ยกตัวอย่างในกรณีของผม
อืม
ผมถูกคุณพ่อคุณแม่อยู่ดีทิ้งผมไว้อยู่ที่เมืองนอก โอ้เหตุการณ์นั้นผมต้องเรียกว่ากลับไปความทรงจำนั้นหลายครั้งเลย
อืมอืม
เพราะความทรงจำนั้นน่ะมันทำให้ผมกลัวหลายอย่างมาก
ค่ะ
ทำให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่เรื่อย สองอันนี้มันก็กระทบถึงพฤติกรรมของผมละ ทำให้ผมเป็นคนที่ขี้กลัวทำให้ผมเป็นคนที่ไม่กล้าเผชิญความขัดแย้ง
อืม
บวกกับที่ผมโดนละเมิดทางกาย อย่างเงี้ยมันกระทบไปหมดเลยเพราะการเยียวยาของผมก็คือว่าหลายครั้งก็จะมีคนอธิษฐานให้ผม
อืม
แล้วการอธิษฐานนั้นมันก็จะมีพระเจ้าพระยาบริสุทธิ์ก็จะพาผมกลับไปในความทรงจำอันนั้นอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
พอกลับไปตรงนั้นผมเหมือนกับว่าในความจำของผมอยู่ตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างครั้งนี้คือผมสามารถเข้าใจว่าณเวลานั้นผมรู้สึกยังไง มันกระทบอะไรผมแล้วทำให้ผมมันช่วยให้ผมเห็นถึงโอ้เหตุการณ์นั้นทำให้ผมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโอ้ผมมีพฤติกรรมอย่างนี้ผมมีความรู้สึกอย่างนี้โอ้เป็นอย่างนี้โอ้มันเข้าใจหมดเลยมันก็ต่อจิ๊กซอว์ได้หมดเลยเข้าใจตัวเองหมดเลย
อืม อืม
ว่าโอ้ทำไมผมเป็นอย่างนี้โอ้เพราะว่าตรงนั้น
อืม
พอเรากลับไปตรงนั้นเราก็ต้องเนี่ยเรียกว่าอะไรจัดการกับอารมณ์ณเวลานั้น
ค่ะ
พอเรามีอารมณ์อารมณ์มันต้องแสดงออกมาก่อน
ค่ะ
สมมติคุณเจ็บแต่คุณไม่สามารถแสดงความเจ็บออกมา มันผิดปกติ
มันไม่ได้ทำให้เราดูเข้มแข็งขึ้นเหรอคะ
มันไม่ได้คืออารมณ์มันเป็นสัญญาณอันหนึ่งในตัวเรากำลังบอกว่า
อืม
ช่วยสนใจหน่อยช่วยสนใจหน่อย
อืม
ยกตัวอย่างสมมตินะผมไม่ได้เจอแอมมาหลายปียกตัวอย่างไม่ได้เจอมาเอาเป็นเดือนนี่ก่อนจริงๆเราไม่เคยนานเงี้ย แต่คิดถึงเขา
อืม
พอมาถึงเจอเขา
นิ่งเลย
ดีใจมากนะที่ได้เจอเธอ มันผิดปกติไหมคุณ
มากค่ะ
มากเลยคืออารมณ์มันต้องแสดงออกมามันเป็นวิธีหนึ่งของบทบาทของอารมณ์เรา ถ้าสมมติเราเจ็บ เราไม่สามารถแสดงอารมณ์นั้นออกมาอารมณ์นั้นมันจะอึดอัดมาก
อืม
แล้วมันก็จะอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นการเยียวยาส่วนหนึ่งก็คือเราไปรู้จักอารมณ์ตัวเราเองณเวลานั้น แล้วหาทางที่มันแสดงออกมาในทางที่ถูกต้อง
อืม
ก่อนสุดท้ายคือว่าส่วนใหญ่บาดแผลหรือว่าเหตุการณ์ไม่ดีในอดีตในช่วงวัยเด็ก คือสุดท้ายมันก็คือเหมือนกับว่าเราขาดความรัก เพราะฉะนั้นขณะที่เราจัดการอารมณ์ของเราเองเข้าใจว่ามันมีผลกระทบอะไรสำหรับผมเราต้องเจอพระเจ้าที่เป็นพ่อหรือเป็นแม่ เข้าไปในความทรงจำนั้น
อืม
ซึ่งจริงๆมันเป็นไปได้นะหลายคนบอกเฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะมันก็อยู่ในความทรงใช่อยู่ในความทรงจำแต่พระเจ้านี่แหละผมรู้สึกว่า พระเจ้าเป็นข่าวดี
ค่ะ
เราเลยยิ่งต้องมีพระเจ้าคือพระเจ้าก็เลยสามารถเข้าไปนะครับในความทรงจำของเราตรงนั้น
ใช่ก็เคยมีประสบการณ์
ใช่ไหมความเข้าไปตรงนั้นมาเป็นคุณพ่อคุณแม่กับเราที่จะมาปลอบโยนใจเด็กคนนั้น
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีตรงนี้ มันก็เคว้งอยู่ดีอะ
อืม
เราอาจจะจัดการอารมณ์ของเราเราอาจจะปลดล็อกอะไรของเรา แต่สุดท้ายแล้วยังไงต่อเด็กคนนั้นก็ต้องการความรักจากคุณพ่อคุณแม่เพราะพระเจ้าเลยเข้าไปตรงนั้นเป็นคุณพ่อคุณแม่ให้กับเราณเวลานั้น
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมว่าโอ้โหมันจะสมบูรณ์ แต่หลังจากนั้นเราค่อยสามารถให้อภัยคนคนนั้นได้ แต่หลังจากให้อภัยมันก็ยังไม่จบอีกนะ
อืม
เราต้องสร้างตัวเราเองใหม่สร้างนิสัยใหม่สร้างตรรกะใหม่เพราะว่าเราอยู่กับตรงนั้นมานานเนี่ยคุณ แม้ว่าเราไปปลดล็อกด้วยพระเจ้าด้วยอะไรต่างๆด้วยจากการอารมณ์เราก็ต้องสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมา ซึ่งขบวนการสร้างนี้มันก็บางทีมันใช้เวลา
อืม ใช่
เพราะคร่าวๆมันเป็นอย่างนี้สำหรับผมแต่ขอโทษทีอีกบางครั้งเหตุการณ์นั้นๆอาจจะต้องกลับไปหลายๆครั้งด้วยนะบางทีมันไม่ใช่ครั้งเดียว
อืม อืม
โดยเฉพาะถ้าเหตุการณ์นั้นมันเจ็บเยอะอย่างที่เมื่อกี้บอกเรากลับไปเพื่อจะรู้ว่าเรามีอารมณ์อะไรแล้วเราต้องจัดการกับอารมณ์นั้นถ้ามันเยอะมากเจ็บมากมันโอ้โห คุณกลับไปอีกทีนึงบางทีมันไม่ง่ายนะ
อืม
เราอาจจะต้องไปแล้วให้เขาดูที่เขาดิวได้กี่เปอร์เซ็นต์ของความเจ็บ
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ
ครับ
คือครั้งหนึ่งในการอธิษฐานของกอนเองเนี่ยพบว่าแบบตอนแรกเราก็คิดไม่ออกหรอกคือมีความฝันเชื่อว่าหลายคนในความบาดเจ็บเนี่ยบางสถานที่กลายเป็นฝันร้ายในชีวิตเราบ่อยๆทุกครั้งที่ฝันร้ายๆเนี่ยก็จะเป็นที่นี้แหละ
อืม อืม
แล้วในการอธิษฐานนั้นนะพระเจ้าก็พานึกถึงห้องนั้นที่ถูกละเมิด
อืม
แล้วก็พบว่าทุกครั้งเนี่ยในความฝันแต่ก่อนเนี่ยของเราคือประตูที่เปิดของห้องเนี้ยทุกครั้งที่เปิดประตูเราจะแบบเหมือนเราฝันเห็นแบบวิญญาณร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือทุกครั้งที่ประตูนี้มันถูกเปิดเราจะถูกกระทำที่ไม่ถูกต้อง แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในการอธิษฐานนั้นก็เห็นพระเจ้านะคะเห็นพระเยซูเดินเข้ามาที่ตรงที่เรานอนแล้วก็นั่งลงแล้วก็บอกว่าออกไปด้วยกันไหม
อืม
แล้วเราก็แบบออกไม่ได้เราออกไม่ได้ออกไม่ได้ช่วยด้วยกลัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยในการอธิษฐานเราก็เห็นตัวเองในวัยเด็กที่แบบ12 13เองอย่างเงี้ยแต่ในความฝันเราเด็กลงไปกว่านั้นคือประมาณ7ขวบ
อืม
แล้วพระเจ้าก็บอกว่าอ่ะไปไม่ได้ใช่ไหมนั่นก็ขี่คอเราไป แล้วก็พาเราออกไปจากห้องนั้นแล้วหลังจากนั้นเราไม่ฝันถึงห้องนั้นอีกเลยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นความแบบประหลาดใจของเราเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าทำไมเราต้องฝันถึงห้องนั้นตลอดเวลาแล้วก็แบบฝันร้ายมากแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าวิถีก็เปลี่ยนนะแบบเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อเป็นอย่างที่พี่กิตพูดจริงๆว่าเราก็เริ่มต่อจิ๊กซอว์ได้ว่าทำไมพฤติกรรมเราเป็นแบบนี้หลายครั้งเราตอบสนองต่อสถานการณ์บางอย่างเนี่ยแย่มากๆโกรธบ้างกรี๊ดบ้างไบโพล่าใส่บ้างหรือว่าลบอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยก็เลยค่อยๆเรียนรู้ที่จะได้เปลี่ยนซึ่งการอธิษฐานก็ยังไม่ได้จบเพราะว่ากว่าจะเติบโตมาก็เจอมาหลายแผลเนาะ
ยอด อืม อย่าว่าหลายแผลบางทีบางแผลอย่างที่บอก
<laughs> อะไรเงี้ย ก็ย้ำอยู่นะลึกลึกทีเดียว
<laughs> มันกระทบเยอะบางแผล
อะไร ค่ะ
แต่อย่างนี้ขอบคุณที่ก๊อฟพูดนะฮะมันไม่ใช่แค่พฤติกรรม มันคือเรื่องพื้นฐานอารมณ์เราด้วยว่าที่เรามีอารมณ์ต่อสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่เห็นป่ะ
อืม อืม
บางคนก็ถ้าไม่เข้าใจเขาเอานิสัยคุณเป็นอย่างนี้
อืมใช่ใช่
บุคลิกคุณเป็นอย่างนี้
เขาก็สรุปเราเราก็สรุปตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ย
<laughs> แต่ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราเคยผ่านการเยียวยาตรงนี้เราจะเอ้ยบางทีมันไม่ใช่นะ
อืมอืม
มันคือเป็นผลลัพธ์ของอดีตมากกว่า
ค่ะ
แต่เราแก้มันได้
ค่ะ
ตรงนี้มันเลยสำคัญมาก
นั้นสุดท้ายของ EP นี้พี่กิตอยากจะฝากอะไรกับผู้ฟังที่กำลังแบบสนใจเรื่องนี้อยู่มั้งไหมคะ
ผมอยากจะให้กำลังใจนะและขอยืนยันนะครับจากทั้งชีวิตก่อนและชีวิตผมแล้วก็อีกหลายคนที่เราเคยเห็นทุกคนมีความหวังได้นะครับแม้ว่าอดีตของเราจะเป็นยังไงก็ตาม แม้ว่าเราจะได้รับผลลัพธ์แค่ไหนแย่แค่ไหนแต่ในพระเจ้าเรามีชีวิตใหม่ได้เราไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมแต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้ผมคิดอย่างนี้ แต่คุณล่ะ คิดยังไง สวัสดีนะครับค่อยเจอกันอีก